สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMoTo FoGasอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนรับเงินฟรีกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรับเงินฟรีนะเพียงเม้นคำว่าแจกต่อไปนะทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปได้เลยแจกต่อไปจะมี EP ต่อไปนะทุกคนจะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆอาจจะแจกไม่เยอะนะสำหรับใครที่ไม่อยากรับนะฮะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับเม้นใต้ล่างคลิปได้เลยแจกต่อไปนะทุกคนผมก็จะทำคลิปแจกเพื่อนๆนั่นเองในรูปแบบอั่งเปานะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับอีกคลิปนี้นะทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละนะผมจะทำการถอนจากเกมนี้ออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับจะทำการแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะตรงนี้นะครับอาจจะแจกไม่เยอะนะฮะสำหรับใครที่ทันนะครับก็ดีใจด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับก็รอติดตาม EP หน้านะนะตอนนี้นะครับเรามีเหรียญอยู่ที่ 29,000 นะตอนนี้เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งแจกกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมาดูเกมที่ น่าเล่นไหมเดี๋ยวมันน่าเล่นไหมสำหรับเกมของเรานะมาดูที่มือใหม่ของเรากันดีกว่านะ ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ พักไว้ก่อนแล้วกัน EP นี้นะเดี๋ยวรอติดตาม EP หน้านะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตัวที่ผมจะทำการแจกนะครับจะเป็นเชิญเพื่อนได้เงินนะครับจะเป็นหมวดของตรงนี้นะครับก็คือนะครับเพื่อนของคุณนะครับทำการเติมก็ได้มาจากเพื่อนๆนั่นแหละผมจะทำการรับตรงนี้ก่อนนะทุกคนเนี่ยทำการรับมาก่อนนะนี่ตอนนี้ก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับจะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาคือนะครับจะทำการแลกออกทั้งหมดเลยนะทุกคนจะทำการแลกอยู่ที่50เหรียญนะทุกคนเหมือนเดิมเลยนะทุกคน50เหรียญสำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนตรงนี้นะครับ ดูวิธีการรับได้นะทุกคนผมอาจจะแจกไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่รับทันก็ดีใจด้วยนะสำหรับใครที่รับไม่ทันก็รอติดตาม EP หน้านะไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับสามารถถอนได้วันละ2ครั้งเท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะถึงจะสามารถรับได้1คะแนนต่อ1เหรียญเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยทำการกดคลิกที่ถอนนะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็จะมาถอนออกมาแล้วก็มาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาทำการกดคลิกถอนทำการกดยืนยันการถอนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันเงินเข้าไปนี่ทุกคน ตอนนี้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอยู่ที่50บาทนะก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเข้าไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่บันทึกของเราสังเกตดูก็เข้าเยอะพอสมควรอยู่นะ50บาทแบบนี้นะครับก็รอติดตามและกัน EP หน้าสำหรับใครที่อยากให้ผมแจกอีกก็เม้นคำว่าแจกต่อไปนั่นเองนะมาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมทำการสร้างอั่งเปากันก่อนดีกว่านะเพื่อจะไม่พลาดนะทุกคนเผื่อใครที่ ยังสร้างไม่เป็นหรือเฮ้ยพี่ผมไม่เชื่อพี่หรอกว่าพี่จะแจกจริงอ่ะตอนนี้ผมแจกจริงนะทุกคนสำหรับใครที่เคยรับไปแล้วก็เมนใต้คลิปหน่อยละกันนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการสร้างอั่งเปากันก่อนนะ เดี๋ยวผมทำการสร้างอั่งเปาก่อนนะทุกคนเพื่อทำการรับนั่นเองนี่นะทุกคนก็จะทำการแจกอยู่ที่50 บาทนะครับจำนวนคนรับอาจจะแจกไม่เยอะแจกเท่าไหร่ดีเอาแจกสัก39 คนละกันนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีนะทุกคนก็ดีใจด้วยละกันสำหรับใครที่รับไม่ทันก็รอติดตาม EP หน้านะทุกคนโอเคนะทุกคนทำการสร้างซองอั่งเปาได้เลยสำหรับตรงนี้นะทุกคนสำหรับวิธีการแจกนะครับเวลาในการแจกเดี๋ยวจะทำการบอกเพื่อนๆนะผมจะทำการแจกเพื่อนๆนะครับช่วงเวลานะทุกคนช่วงเวลาอยู่ที่ แจกเท่าไหร่ดีอะทุกคน ช่วง 3 ทุ่ม 20 นาทีละกันนะทุกคนของคืนนี้วันที่ 1 นั่นเองนะทุกคนคืนนี้วันที่ 1 นั่นเองนะก็จะทำการแจกนะทุกคนช่วงเวลา 3 ทุ่ม 20 นาทีนะทุกคนย้ำ 3 ทุ่ม 20 นาทีนะสำหรับใครที่รับไม่ทันก็รอติดตาม EP หน้าสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยพี่ทำไมแจกน้อยจังนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากรับนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับก็รอติดตามได้อ่ะทำการกดยืนยันกันก่อนนะครับ นี่ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนจะเป็นลิงก์แบบนี้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการรับของเรานะทุกคนว่าวิธีการรับของเราจะยากไหมนะ มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการรับของเรานะทุกคนใน EP นี้นะทุกคนเป็น EP ที่ 28 แล้วนะทุกคนสำหรับใครที่พลาดนะรอติดตาม EP นี้ได้นะทุกคนสำหรับใครที่รับทันก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคนสำหรับวิธีการรับของเรานะก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะทุกคนคำว่าเพิ่มเติมตามผมได้เลยดูคลิปนี้อยู่ทำตามนี้ได้เลยนะทำการกดคลิกเพิ่มเติมนะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเพิ่มเติมอีกครั้งนะทุกคนนี่กดเพิ่มเติมตรงนี้อีกครั้งนั่นเองนะทำการกดคลิกเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะครับจะเจอลิงก์สุ่มนะทุกคนจะเจอลิงก์สุ่มของเพื่อนๆนะทุกคนที่ผมได้แปะไว้นะดูเวลาในคลิปด้วยนะครับว่าผมแจกช่วงไหนนะครับนี่สังเกตดู นี่ก็จะมีลิงก์สุ่มให้นะอาจจะมี 2-3 ลิงก์นะทุกคนอาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนเป็นการสุ่มนะทุกคนบางคนเฮ้ยพี่ทำไมผมไม่ได้สักทีนะทุกคนมันคงยากเกินไปนั่นแหละนะทุกคนก็สำหรับวิธีการรับมีประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละนะทุกคนว่าจะดวงดีไหมนะทุกคนรับทันหรือเปล่านะเดี๋ยวลองสุ่มกันดีกว่ามาดูตรงนี้แล้วกัน ทำการกดคลิกเพิ่มเติมนะมาดูเพิ่มเติมอีกครั้งนะทุกคนสังเกตดูเหมือนเดิมเลยนะทุกคนวิธีการรับนะทำการกดคลิกเพิ่มเติมนะทุกคนหลังจากนั้นกดเข้าไปแล้วทุกอย่างเลยนะทุกคนกดไปที่เพิ่มเติมนะทุกลิงก์เลยจะมีเหมือนกันแหละหลังจากนั้นนะคะทำการกดคลิกเพิ่มเติมอีกครั้งนะทุกคนนี่กดคลิกเข้าไปได้เลยถ้าเพื่อนๆสุ่มถูกนะทุกคนถ้าเพื่อนๆสุ่มถูกนะจะเขียนบอกว่านี่สำหรับตรงนี้นะ ยินดีด้วยนะครับคุณเป็นผู้โชคดีนะทุกคนได้รับลิงก์อั่งเปา EP ที่ 28 นะครับก็สำหรับใครที่รับทานนะทุกคนก็ดีใจด้วยนะทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามกันหน่อยละกันนะหลังจากนั้นกดคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนี่สังเกตดูมันเต็มไปแล้วแหละนะทุกคนเพราะเป็น EP ที่แล้วนะก็สำหรับวิธีการรับนะทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนรอติดตามได้ดูเวลาด้วยนะว่าแจกช่วงไหนนะครับอาจจะแจกน้อยไปหน่อยสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะ สำหรับใครที่อยากให้ผมแจกอีกนะทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปได้ว่าแจกต่อไปนะทุกคนสำหรับวิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้นั่นแหละนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยนะคืนนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ